นี่เลยค่ะเพื่อนๆรถมาเทปูนนะคะ ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ มาเทปูนก้นหลุมแบบนี้นะคะเทแบบนะคะเพื่อนๆโคนเสานะคะ แบบเหล็กนะคะเนี่ย แล้วก็เสาก็ตั้งขึ้นไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่เลย ก็อันนี้เลย ใกล้จะเป็นความจริงแล้วค่ะเพื่อนๆ มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ย้ายมาทางนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เทปูนนะคะเทปูน เดี๋ยวก็จะเทคานนะคะเพื่อนๆ วันนี้เทปูนก้นหลุมที่ทำแบบก่อนนะคะ พื้นที่หลังบ้าน